ผู้บริหารคณะครู และนักเรียน โรงเรียนป่าแดงหนองฮูหนองตอโนนไทย ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ ติดตาม ยกระดับคุณภาพการศึกษา เรียนดี มีความสุข ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 1 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนป่าแดงหนองฮูหนองตอโนนไทย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 154 หมู่ที่ 12 ตำบลดู่น้อย อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ก่อตั้งในปีพุทธศักราช 2480 สีประจำโรงเรียนแดงเทา อัตลักษณ์รักสะอาด มารยาทดี มีจิตสาธารณะ เอกลักษณ์ มุ่งพัฒนาการเรียนรู้ คู่คุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี สุขภาพดีถ้วนหน้า ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งสิ้น 132 คน จำแนกเป็นระดับประถมวัย 20 คน ระดับประถมศึกษา 73 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 39 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้นจำนวน 19 คน บริหารงานโดยนางปรารถนาแซ่ตั้ง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนป่าแดงหนองฮูหนองตอโนนไทย ขับเคลื่อนนโยบายการศึกษา โดยใช้ความรู้ความสามารถในการบริหารภารกิจงานทั้ง 4 กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การสนับสนุนส่งเสริมจากนักเรียนครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษา เรียนดี มีความสุข ตามแนวนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรียนดีของนักเรียน รางวัลชมเชยกิจกรรม Coding ระดับประถมศึกษา ในโครงการ Coding for Better Life สร้างรากฐานอนาคตประเทศไทย ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการปั้นดินน้ำมัน ระดับปฐมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ การเขียนเรียงความ ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันภาพยนตร์สั้น ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันภาพยนตร์สั้น ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง ประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ Crossword ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 ความสุขของนักเรียน มีการส่งเสริมนักเรียนให้มีโอกาสได้แสดงความสามารถอย่างสร้างสรรค์ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมชุมนุมที่สอดคล้องตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สนับสนุนทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่ขาดแคลนหรือเรียนดี แต่ยากจน ห้องเรียนมีอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย และมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในสถานศึกษา อาคารสถานที่ในโรงเรียนมีความมั่นคงแข็งแรง และเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับผู้เรียน ความสุขของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการประเมินการปฏิบัติงานเน้นประเมินตามสภาพจริง มีความยุติธรรม โปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ สนับสนุนทรัพยากรที่ส่งเสริมการจัดการเรียนเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างขวัญและกำลังใจที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ของครูและบุคลากรทางการศึกษา ความสุขของผู้ปกครอง โรงเรียนให้การต้อนรับและบริการผู้ปกครองที่มาติดต่อราชการด้วยความเต็มใจ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ดูแลเอาใจใส่นักเรียนทุกคนด้วยความเสมอภาคและเท่าเทียมกัน โรงเรียนติดตั้งกล้องวงจรปิดครอบคลุมทุกพื้นที่ในสถานศึกษา ทำให้ผู้ปกครองมีความมั่นใจในความปลอดภัยของสถานศึกษามากยิ่งขึ้น โรงเรียนมีช่องทางในการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ปกครอง นักเรียนและครู เช่น กลุ่มไลน์ผู้ปกครองของนักเรียนทุกระดับชั้น เพจ Facebook โรงเรียน และเบอร์โทรศัพท์ของครูประจำชั้น คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระดับปฐมวัย ครูจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ มีระบบการประกันคุณภาพภายในที่มีคุณภาพส่งผลต่อการประเมินคุณภาพภายนอก ผู้บริหารมีการนิเทศ ติดตามประเมินผลภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ผู้ปกครอง ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารอย่างต่อเนื่อง มีการจัดประสบการณ์ตามหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย ที่เน้นกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม โดยบูรณาการผ่านการเล่น เด็กเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงและสภาพจริง โดยใช้สื่อนวัตกรรมไฮสโคปที่สอดคล้องกับพัฒนาการและความสนใจของเด็กตามบริบทและวัฒนธรรมท้องถิ่น และมีการจัดทำโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับปฐมวัยอย่างต่อเนื่อง ยกผลสัมฤทธิ์อาที โรงเรียนจัดทำข้อตกลงความร่วมมือนโยบายยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนและผลการทดสอบระดับชาติ ระหว่างเขตพื้นที่การศึกษากับสถานศึกษา มีโครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน และผลการทดสอบระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2567 แก่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการอ่านออกเขียนได้ การอ่านคล่องเขียนคล่อง มีคลังข้อสอบที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครูผู้สอนมีสื่อและนวัตกรรมที่ช่วยในการจัดการเรียนการสอน มีแผนการนิเทศกำกับติดตาม และตรวจสอบการดำเนินงาน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน มีการประกาศยกย่องนักเรียนที่ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในผลการประเมินความสามารถในการอ่าน RT ในปีการศึกษา 2566 และมีการสอนซ่อมแก่นักเรียนที่อ่านเขียนไม่คล่อง ยกผลสัมฤทธิ์ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทย และวิชาคณิตศาสตร์ที่เน้นพัฒนาความสามารถพื้นฐานทั้งสองด้าน คือ ด้านภาษาไทย และด้านคณิตศาสตร์ โดยครูผู้สอนมีคลังข้อสอบที่ใช้ในการประเมินความสามารถทั้งสองด้าน มีสื่อและนวัตกรรมที่ช่วยในการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน มีแผนการนิเทศกำกับติดตาม และตรวจสอบการดำเนินงาน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน มีการประกาศยกย่องนักเรียนที่ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในผลการประเมินความสามารถพื้นฐานทั้งสองด้าน คือ ด้านภาษาไทย และด้านคณิตศาสตร์ ในปีการศึกษา 2566 ยกผลสัมฤทธิ์โอเน็ตนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีการประชาสัมพันธ์การสอบอย่างทั่วถึง มีแผนปฏิทิน กระบวนการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ มีการนำข้อมูลคะแนนสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ในปีการศึกษาที่ผ่านมา เพื่อนำไปวางแผนพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โดยครูผู้สอนมีคลังข้อสอบที่ได้จากการสร้างแบบทดสอบวินิจฉัย Test Blueprint จากสถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติ เพื่อเตรียมความพร้อมในการทดสอบ โรงเรียนป่าแดงหนองฮูหนองตอโนนไทย ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่าน หากมีข้อผิดตกบกพร่องประการใดทางโรงเรียนขอน้อมรับ และพร้อมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมต่อไป